โม อมีนาถูกนอกใจตั้งแต่วันแรกค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากความสามารถที่ใครหลายคนต่างก็รู้จักและชื่นชอบนะคะสำหรับโม อมีนา วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาติดตามสำหรับเรื่องราวของเธอค่ะ ที่เล่นบทร้ายได้อย่างดีมากๆสำหรับนักแสดงสาวคนนี้เธอคือโม อมีนา ที่ตอนนี้โบกมือลาอดีตต้นสังกัดเดิมผันไปเป็นนักแสดงอิสระร่วมงานกับทุกช่องค่ะและต้องบอกเลยว่าเรื่องงานก็ว่าเก่งแล้ว ความปังเองในเรื่องอื่นๆก็ไม่แพ้กัน หลายคนคงจะรู้จักเธอล่าสุดสาวโมเปิดใจในรายการ Lady Plaza ทางช่อง Workpoint ค่ะ พร้อมยอมรับว่าเคยแต่งงานมาแล้ว และยังถูกอีกฝ่ายนอกใจตั้งแต่วันแรกที่แต่งงาน เธอบ่นว่าความรักครั้งนี้เจ็บมากๆ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ต่างจังหวัดหลังจากที่จัดงานแต่งเลย อีกวันก็เดินทางมากรุงเทพ แต่ในวันก่อนที่จะกลับมาผู้หญิงเนี่ยคอยส่งรูปมาหาบอกว่ารออยู่นะ หลังจากแนะนำให้ทั้งคู่รู้จักกันและที่จับได้เลยก็คือ อีกฝ่ายเป็นคนโทรเข้ามาหาแฟนเรา และแฟนเราบอกว่าขอกลับบ้านที่ต่างจังหวัดสักพัก สุดท้ายจับได้เพราะเพื่อนโทรมาเล่าให้ฟังว่าเจอแฟนอยู่กับสาวคนอื่น นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เธอเคยออกมาเปิดเผยแล้วค่ะ